สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็นำพระอุปัทเทยะนะครับ มาให้ชมนะครับ ก็ต้องเท้าความนะครับก่อนนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับกับคณะอาจารย์สกุลนะครับ ที่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ ถวายเป็นพุทธบูชานะครับ โดยนะครับ วาระการสร้างคือหล่อพระนะครับ ปิดทองนะครับ สร้างวิหารชำระหนี้สงฆ์พระที่หล่อคือเป็นพระอุปัทยะนะครับ ที่มีวิหารอยู่นะครับ วิหารอยู่วัดนะครับ พุทธโมกพรารามนะครับ ใครอยากไปกราบไหว้ก็ได้นะครับ ไปทำบุญนะครับ ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ ในปี 61 นะครับ ต้องเท้าความไปปี 61 ก่อน ปี 61 เนี่ยครับ อาจารย์สกลท่านได้สร้าง รูปหล่อรุ่นแรกนะครับ เป็นองค์ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กผมเคยเอาลงอยู่นะครับ จำนวนนะครับ699 องค์นะครับ ก้นเงิน 19 องค์นะครับ แล้วก็ที่สร้างนี่คือเป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้อรวมแร่นะครับ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับผม เนื้อรวมแร่699 องค์นะครับ แล้วก็ นวะก้นเงินนะครับนวะก้นเงิน19 องค์นะครับ ใต้ฐานอุดมวลสารนะครับ แล้วก็มีเป็นช่อด้วยครับ เป็นช่อครับที่หมุนเวียนในตลาดนะครับ คือสร้าง 9 ช่อนะครับ 9 ช่อถวายให้วัด 2 ช่อนะครับ หมุนเวียนในตลาดนะครับ 7 ช่อนะครับ ที่หมุนเวียนกันนะครับ แล้วในปี 61 นั้นครับ มีพระที่เข้าร่วมนะครับ พระเครื่องที่เข้าร่วมด้วยคือมีพระอุปัทยะหน้าตัก 3 นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าตัก 9 นิ้วนะครับ เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับ ในปี 61 นะครับ เป็นพอได้ปัจจัยมานะครับ คณะของศรัทธานะครับ ที่คณะศรัทธาของอาจารย์สกลท่านก็ นำมาหล่อพระอุปัทยะนะครับ พระอุปัทยะ นำมาหล่อพระ พอหล่อเสร็จนะครับ พอหล่อเสร็จแล้วก็ นำปัจจัยตรงนั้นนะครับมานะครับ มาหล่อพระ พอหล่อเสร็จ ท่านก็ จะสร้างนะครับ เป็นวิหารนะครับ สร้างวิหารนะครับผม คือเจตนาชำระหนี้สงฆ์นะครับ วาระหล่อพระ นะครับ ปิดทองชำระหนี้สงฆ์พอหล่อพระเสร็จนะครับนำชนวนมวลเกตนะครับก่อน ที่เหลือจากยอดพระปัทยะนะครับนำมาสร้างเป็นรูปหล่อครับ รูปหล่อเหมือนรุ่นหนึ่งเป๊ะเลยนะครับ รูปหล่อนะครับ ดูแบบนี้นะครับ รูปหล่อร้อยองค์ แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นขนาดนะครับ เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อชนวนมวลเกตนะครับ เนื้อชนวนมวลเกตเนี่ยมีแก่ทอง199 องค์ แล้วก็เศียรจุก ทองคำ32 องค์ เนื้อเงินประมาณ400 องค์นะครับ ประมาณนะครับผมคือตามที่จองนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ ได้ นำเข้าพิธีนะครับนำเข้าพิธี สร้างวิหารนะครับสร้างวิหารนี่แหละครับก็ได้ สร้างพระ องค์นี้ขึ้นมานะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดพุทธโมกขารามนะครับพระอุปัฏฐยะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เข้าพิธีที่มีเข้าพิธีด้วยนะเข้าพิธีด้วยกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเข้าพิธีนี่คือมีรุ่นนี้ด้วยนะครับเป็นเหรียญนะครับแบบเหรียญนะครับเข้าพิธีด้วยนะครับเดี๋ยวมีแกะให้ดูนะครับ พูดถึงเนื้อผงก่อนนะครับเนื้อผงเนี่ยเนื้อผงที่เราเห็นอยู่เนี่ย คือจัดสร้าง 300,000 องค์นะครับจำนวน 300,000 องค์ แล้วก็มีเนื้อก้นคก29เนื้อเงินนะครับ25 องค์นะครับแต่มี2พิมพ์นะมี2พิมพ์ คือพิมพ์เนี่ย คือพิมพ์คือบล็อกนะครับบล็อก พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ผมไม่มีเป็นพิมพ์ไม่มีพระเนตรนะนี่เป็นพิมพ์มีพระเนตรนะครับให้ตีกล้องดู ครับจะเห็นพระทันนะครับพระทันและพระเนตรนะครับเหมือนตาหลวงพ่อเห็นไหมครับจะมีพระเนตรนะครับมีพระเนตรนะครับเป็นคือเป็นเม็ดตาแหละครับแล้วก็เม็ดนมนี่แหละครับถ้าพูดให้ภาษาบ้านเข้าใจนะครับ นี่นะครับก็มี2พิมพ์นะครับ2พิมพ์นะครับ ในรุ่นนี้ครับแต่รุ่นนี้นะครับเนื้อผงเนี่ย นำ ผงสมบัติพ่อนะครับแล้วก็เติมมวลสารที่ พุทธคุณนะครับเพิ่มเติมนะครับนำมาทำรุ่นนี้นะครับถือว่าแล้วรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ แม่ผมถูกหวยบ่อยนะครับประสบการณ์อยู่ใกล้ตัวเองนะครับแม่ผมจะมีองค์หนึ่งนะครับที่ติด กระเป๋านะครับติดกระเป๋าไปไหนก็ไปนะครับ นี่มีประสบการณ์นะครับ ข้างหลังมาดูข้างหลังเป็นหลวงพ่อนะครับนี่หลวงพ่อ หนุนนะครับ ผมเป็นหลวงพ่อนะครับ วัดพุทธโมกขารามสกลนครนะครับต่อมานะครับ ก็ได้จัดสร้างนะครับ จัดสร้าง พร้อมกับรุ่นนี้นะครับนี่รุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอุปัฏฐยะนะครับรุ่นนี้นะครับจะมี รุ่นนี้จัดสร้างนะครับทั้งหมด 3,436 องค์นะครับแดงทองแดงลม ลุ้งนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับลมลุ้ง ก็ สร้างอยู่ 2,000 เหรียญแล้วก็ลมดำนะครับจะดำเลยนะครับ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ชุดกรรมการนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน 199 นวะ199 เหรียญนะครับแล้วก็มีหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากตรงนี้เข้าใจนะครับตรงหน้ากากนะครับองค์พระนะครับจะมีหน้ากากทอง19 เหรียญแล้วก็เงิน19 เหรียญนะครับ ก็นำมาเข้าเป็นพิธีพร้อมกับรุ่นนี้นะครับ ที่ได้นะครับ ที่ได้สร้างพระวิหารนะครับเขาเรียกว่ารุ่นวิหารรุ่นสร้างวิหารนะครับผม นะครับก็ได้นำมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับ คือ ทีนี้มาพูดถึงนะครับพอเท้าเรื่องมาเสร็จแล้วก็มาพูดถึง รุ่นนี้นะครับเนื้อผงพูดถึงพระเนื้อผงเนี่ย ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับชอบนะครับแล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบเหรียญบางคนก็ชอบเนื้อผงนะครับแต่มวลสารนี่แน่นมากนะครับนำมวลสารสมบัติพ่อนะครับที่เหลือแล้วก็มวลสารพุทธคุณนะครับนำมาสร้างเป็นรุ่นนี้นะครับถือว่า เป็นสร้างถวายนะครับสร้างถวายวัดให้พี่น้องพิจารณาเองว่าเป็นของวัดหรือไม่ของวัด หรือยังไงแต่ส่วนตัวผมก็อนุโมทนานะเอาอนุโมทนากับอาจารย์สกลนะครับแล้วก็คณะศรัทธาที่ได้สร้าง พระอุปัทยะนะครับองค์ใหญ่แล้วก็ได้สร้างวัตถุมงคลนะครับให้ ลูกศิษย์ลูกหาครับได้สักการะนะครับบางคนไม่มีโอกาสไปนะครับก็สักการะองค์นี้ได้ครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ แล้วก็ ที่ส่วนตัวผมก็บอกว่าแม่ผมถูกหวยบ่อยนะครับ จริงๆนะครับมีองค์นี้นะครับมีองค์นี้ครับ มีพระปัทยะนะครับแล้วก็สมบัติพ่อ แล้วก็ พระผงรัศมี ครับแม่ผมจะมีอยู่นะครับ ชุดของแม่ผมนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ นี่ซีนเดิมจากวัดเป็นแบบนี้นะครับ ซีนเดิมจากวัดถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ราคายังเบาอยู่นะครับราคายังเบาอย่างเช่นว่าถ้าเป็นพิมพ์พระเนตรจุดแบบเนี้ยก็ ไม่ถึงร้อยนะครับไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยนะครับเอาเป็นว่าไม่ถึงร้อยนะครับ แต่เกิดเป็นพิมพ์ที่ไม่มีพระเนตรหรือพระทันเนี่ยเมตตาเนี่ยก็จะเบากว่านี้นะครับส่วนมากความค่าของคนนิยมหรือคนชอบไม่เหมือนกันนะครับเลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับพูดถึงเหรียญก่อน ครับเหรียญก็จะเป็นนะครับแกะออกให้ดูเลยครับ ครับ นี่เหรียญนะครับ ถือว่าสร้างเป็นเหรียญอาร์มงดงามมากนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรก พระปัทยะนะครับ รุ่นสร้างวิหารนะครับ พอจากนั้นครับพอท่านสร้างเสร็จแล้ว ผมก็ถามท่านว่า อาจารย์จะสร้างพระต่อไหมไม่เห็นท่านก็บอกว่าท่านหยุดนะครับยังไม่มีเวลาคือเห็นสมควรแก่กาลเวลา คำว่าสมควรแก่กาลเวลาคือท่านสร้างพอแล้วสมควรแล้วแต่ว่าผมก็ได้ถามว่าท่านจะสร้างอีกไหมท่านก็บอกว่าไม่รู้นะถ้าเกิดมีวาระก็คงจะสร้างแต่ตอนนี้คือหยุดก่อน ท่านก็หยุดมาตั้งแต่ปี62นะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้สร้างนะครับใครที่สนใจ พระนะครับพระบูชาพระรุ่นนี้ก็ ลองดูในตามนะครับ ลองทัก ID มานะครับ ID มาคุยกันนะครับ ID Line มาคุยกันนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับเบอร์โทรนะครับทักมาคุยกันนะครับตามนี้นะครับเพราะว่านี่เอาพระของเพื่อนนะครับ ปิดไปแล้ว นะครับปิดไปแล้วนะครับชุดนี้ปิดไปแล้วนะครับผมปิดไป100องค์นะครับ100องค์นะครับราคาเบาๆนะครับคือเบาๆนะครับผมนะครับเบามากครับเบามาก เบาเบาเบาจริงๆเบาจริงๆนะครับผม ก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่า ที่มาที่ไปของพระอุปัทยะจากนั้นทางวัดก็ไม่ได้สร้างพระอุปัทยะ หมายถึงว่า มีรุ่นหนึ่งที่สร้างออกมาเป็นพระบูชานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สร้างเดี๋ยวจะนั่นนะครับมีรุ่นหนึ่งนะเป็นเนื้อทองเหลืองแต่ผมไม่มีนะครับ แต่ว่าถามว่าพระแขวนก็ยังไม่มีพระเนื้อผงทางวัดก็ยังไม่ได้สร้างขึ้นมาเลยครับ พูดถึงพระเนื้อผงก็ยังไม่สร้างขึ้นมาแล้วก็พระเหรียญนะครับของวัดก็ เหรียญพระปัทยะก็ยังไม่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเป็นมาโดดมาเป็นปี2565หรือ66นี่แหละครับเป็นเพชรกับนะครับเป็นรูปหล่อพระปัทยะนะครับเป็นรูปหล่อเพชรกับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ลองดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีไงผมจะเอานำมาให้ชมนะครับให้รับชมว่าเป็นแบบไหน วัตถุมงคลที่หลวงพ่อท่าน พุทธาภิเษกแล้วก็มีการสร้างถวายนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาดูเองว่ายังไงแต่ผมก็เก็บส่วนตัวผมเป็นคนชอบนะปกติเป็นคนชอบของวัดนะครับแต่รุ่นนี้ผมชอบนะครับผมชอบส่วนตัวผมอันนี้ผมชอบส่วนตัวผมนะครับ ไม่ได้ว่า ทำไมถึงไม่เอารุ่นนั้นรุ่นนี้มาลงเดี๋ยวจะเป็นคำคารหาคือผมชอบรุ่นนี้ส่วนตัวผมนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับที่มาที่ไปแล้วก็ความเป็นไปในการพุทธาภิเษกนะครับประวัติการสร้างแล้วก็ ของหลวงพ่อนะครับจำนวนการสร้างมีรุ่นไหนที่เข้าพิธีบ้างนะครับบางทีข้อมูลอาจจะตกหล่น นะครับอาจจะตกหล่นนะครับเพราะว่าเนื่องจากในการพุทธาภิเษกเนี่ย จะมี1เหมือนผมพูดอะวัดสร้าง2สร้างถวาย3ขอจัดสร้าง4ขอเข้าร่วมพิธีพิเศษหมายถึงว่ายัดนั่นแหละครับผม แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า มีรุ่นไหนบ้างที่เข้าพิธีนี้เอาเป็นว่า ก็ขอให้ใช้พิจารณานะครับเป็นแนวทางชอบรุ่นไหน เก็บรุ่นนั้นนะครับของวัดก็ได้ของจัดสร้างก็ได้ ของวัดก็ได้ของขอถวายก็ได้ขอจัดสร้างก็ได้ของที่ขอร่วมพุทธาภิเษกก็ได้นะครับก็ชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นส่วนผมก็เน้นของวัดแล้วก็ดูเจตนาของผู้สร้างเก็บนะครับแต่ก็ผมและความชอบส่วนตัวด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ